เห็นกระแส fever เพลงขอใจแลกเบอร์โทรของหญิงลีแล้ว อยากรู้จังค่ะ ว่าถ้าไม่ขอใจแลกเบอร์โทรแล้วเหล่าศิลปินนักร้องเขาจะขอใจแลกอะไรแทนอ่ะพ่อแสนนากาจากแกรมมี่โกลด์ตอบโชว์หน่อยแพ้
ขอเป็นเป็นขอใจแลกใจดีกว่าครับคนเราถ้าจะคบกันนี่คือเราเราต้องมีใจแลกใจให้กันไม่ว่าเกิดเราให้เขาไปแล้วแล้วเขาไม่ให้เราก็คือมันก็ไม่มีความหมาย
เรียกว่ายื่นหมูยื่นแมวก็แฟร์ๆดีค่ะ แล้วถ้าเป็นหนุ่มติสอย่างเดวิดอินธีเจ้าของเพลงฝากแฟนผมด้วยล่ะคะจะขอใจแลกอะไร
ผมว่าผมแลกกับตัวดีกว่า ขอตัวแลกเบอร์โทร <laughs> มันชัดเจนดีครับวันนี้ขอเข้าใจได้ใจฮะถ้าขอตัวก็ได้ตัวครับเอาไปทั้งตัวเลยฮะได้เต็มที่
โอเคชัดเจน again please กล้าขอก็กล้าให้ ว้าวมายา มาที่ฝ่ายสาวๆบ้างอย่างหนูเปาวลีรายเนี้ยจะขอแลกกับสิ่งใด
ขอใจแลกไลน์ <laughs> ตอนนี้ฮิตไลน์กันนะ เพลงพี่หนูกำลังฮิตเลยพี่หญิงลีนะคะ เดี๋ยวนี้เขาคงไม่ขอเบอร์โทรกันแล้วมั้งขอขอไลน์แล้วกัน
แหมคุยแค่ไลน์ก็อดได้ยินเสียงเก๋ๆเสียงเสน่ห์ของคุณน้องอะสิคะไม่มีใครเหมือน แต่สำหรับหนูเอิ้นขวัญก็มีเสียงนุ่มๆเป็นอาวุธใช้แลกหัวใจได้ค่ะ
แลกเสียงเอิ้นขวัญดีไหม มอบเสียงแทนแล้วกันต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ฮิตมากของพี่หญิงลีนะคะก็ร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสคงจะได้มอบเสียงของเอิ้นขวัญในเพลงของพี่หญิงลีให้ได้ฟังกันแล้วกันค่ะท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ไพเราะเพราะหูมากเลยค่ะคุณน้องค่ะถ้าหนุ่มๆได้ฟังรับรองจะรีบเอาหัวใจมาแลกกันเป็นแถว ว้าวมายา
Gossip Gossip.